สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตตลาด TFEX เนาะในสัปดาห์นี้กันก็ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึง 22 นี้เลยเนาะในสัปดาห์นี้สำหรับพงแล้วกันนะครับพงมองว่าตลาดมันกำลังเลือกทาง หรือจะมองว่ามากำลัง sideway อยู่ในกรอบ 938อยู่ในกรอบ 938 กับ 948 ก็ได้ ซึ่งกรอบนี้จะเป็นกรอบที่เลือกทาง ถามว่าเลือกทางยังไง ถ้ามันกลับขึ้นไปยืน เหนือ 950 ได้หรือ 952 ได้ แล้วสร้างฐานแถวๆ 948 ตรงเนี้ยให้แน่น ถ้าสร้างฐานแน่น หลังจากเนี้ยขา long จะได้เปรียบ ขา L จะได้เปรียบ ซึ่งสัญญาณ long ของ TFEX มันเกิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่น่าจะวันพฤหัสหรือศุกร์ประมาณนี้นะ พฤหัสหรือศุกร์จำไม่ได้ เกิดตั้งแต่วันพฤหัสไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปได้ขา long จะได้เปรียบ ถ้าเล่นขา long หรือย่อ long ขึ้นไป แล้วไปปิดตามแนวต้านก็จะได้เปรียบ ถ้าเกิดขึ้นไปยืนเหนือ 950 กับ 952 ได้นะ แล้วใช้ฐาน 948 เป็นฐานแรงๆ ฐานแข็งแกร่ง ราคาย่อมาไม่หลุด เน้นขาขึ้นเป็นหลักแบบนี้จะได้เปรียบกว่า แต่ถ้ากลับขึ้นไปยืนไม่ได้ ถ้ากลับขึ้นไปยืนไม่ได้ ยังติด 948 กับ 950 อยู่ ในกรอบ sideway ตรงนี้อาจจะเป็นกรอบที่มองว่าการขึ้นของรอบนี้อาจจะเป็นแค่การ rebound แล้วพอติดปุ๊บก็ลงต่อ แล้วหลุดในสภาพนี้ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยมันเป็นจุดเนี้ยในอาทิตย์นี้เลยเป็นจุดเลือกทางว่าจะเปลี่ยนเทรนให้ไปเล่นขา long เป็นหลักแล้วได้เปรียบ หรือจะไม่ผ่านและเป็นแค่ rebound และอาจจะเป็นลงต่อในอนาคตเพราะฉะนั้นในอาทิตย์นี้เรามองกรอบแบบนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบมีขา L มา มีขา long มา ก็ลองดูครับ ถ้าไม่ผ่าน 948 กับ 950 ก็แบ่งปิดบ้างอะไรบ้างเนาะ แล้วถ้าหลุด 944 อาจจะปิดทั้งหมดเนาะ เพราะมันมีโอกาสที่จะลงต่อ ส่วนถ้าราคากลับขึ้นไปยืนได้ คนที่มีของมาก็สามารถถือต่อไปได้เนาะ ส่วนคนที่ไม่มีของก็รอให้จังหวะที่มันย่อลงมา retest แนวรับสำคัญตรงนี้ค่อยหาจังหวะ long กลับขึ้นไปแต่ถ้าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ผ่าน 950 กับ 948 ไม่ได้ เราจะเน้นหน้า short เป็นหลัก short แล้วลงมาปิดแถว 938 แล้วก็มีบางไม้เนาะถือลุ้นเผื่อหลุดทำ new low ไปเลย เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้สำหรับตลาด TFEX พงมองแค่นี้เลยนะครับ และใครที่เข้าใจสิ่งที่พงพูดลองเอาไปปรับใช้ เอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ลองเอาไปเทรดสร้างกำไรดูนะครับ แล้วก็เอามาแชร์ผลลัพธ์ด้วยว่าผลลัพธ์ที่พงบอกไป เราสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วได้กำไรขนาดไหนเอามาแชร์ครับ แล้วเจอกันในอาทิตย์ถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ